สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะครับรถที่ผมนำมาสาธิตครั้งนี้นะครับ จะเป็น Forza นะสามร้อยนะครับ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีวิธีการเปลี่ยนที่คล้ายๆกันเลยนะ ก็สามารถเอาวิธีการเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ไป adapt ใช้ได้นะครับผมนะครับ ก็ทำขึ้นมาเพื่อเผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยไปรถแบตหมดกลางทาง หรือว่าขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆแล้วแบตมันหมดนะนะครับ ก็ยังสามารถเอาวิธีนี้นะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไปหาแบตนะครับของรุ่นที่ตรงกับรถตัวเองเนี่ยแล้วก็เอามาใส่เองได้นะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนะครับ ก็ให้อิงจากแบตของเดิมก็ได้นะ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยนะครับเป็น Forza นะสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็จะใช้แบตเบอร์เดียวกันนะครับผมนะครับ หรือว่าถ้าเป็น ADV ด้วยนะ พวกตระกูล สามร้อย ของ Honda เนี่ยก็จะแบตเบอร์เดียวกันหมดนะครับผมนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับเดิมมาเลยนะ เอาแบบเดิมๆ standard เลยนะ มันจะเป็นยี่ห้อ FB นะครับแบตเตอรี่นะนะครับ ตัวนี้นะนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น FTZ หนึ่งศูนย์ S นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบ แอมป์นะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีแค่ไขควงนะ แฉกอันเดียว หรือว่าจะเป็นไขควงที่มากับรถก็ได้นะ ถ้าไขควงที่มากับรถเนี่ยมันก็จะมีมาให้นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไขควงที่มากับรถมันก็จะมีเนี่ยอยู่ข้างใต้นี่นะนะครับ มันก็จะมีไขควงแฉกแต่นี่ผมติดเพิ่มไว้นะครับผมนะครับ อยู่ในถุงนี้นะนะครับ แกะออกมาดูมันจะมีไขควงแฉกนะครับ ส่วนบริเวณที่เราทำการเปลี่ยนนะแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราเปิดเบาะขึ้นมานะเนี่ยเราเปิดเบาะตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีน็อตอยู่หนึ่ง สอง สามตัวตรงนี้นะครับ ให้เราไขออกมานะ แล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอแบตนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะ ก็ให้เราเริ่มไขน็อตทีละตัวนะครับนี่นะ ไขหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือหมุนอย่างนี้นะ ทวนเข็มแบบนี้นะครับผม ทวนเข็มนาฬิกาเนาะ มันก็จะเป็นการคลายออกนะครับผมนะครับ ผมจะ อ่าค่อนข้างบอกขั้นตอนละเอียดนิดนึงนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนหรือว่า เพื่อนๆคนไหนเนี่ยเข้ามาดูแล้วแบบไม่มีพื้นฐานเลยนะ จะได้ทำได้นะครับผมนะครับ พอเราไขออกมาสามตัวนะ อันนี้ก็คือน็อต สามตัวนะครับ ที่ผมถอดออกมานะ เราก็เอามือจับตรงนี้นะครับ มันจะมีมันจะมีตรงนี้อยู่นะเนี่ย มันจะมีแง่งอยู่นะ ให้เราจับแล้วก็ดึงแผ่นปิดฝาปิดออกมาได้เลยนะครับนี่นะ อันนี้ก็คือเป็นฝาปิดนะครับผมนะครับ แล้วก็ไว้ข้างนอกก่อนนะครับ หลังจากที่เราถอดฝาแบตออกมานะ เราก็จะเห็นแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสายที่เอาไว้ดึงแบตนะครับผมนะครับ แล้วมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะ นะครับ รถแต่ละรุ่นเนี่ยสายมันจะไม่เหมือนกันนะ อันเนี้ยในเคสของผมเนี่ยนะครับ สายขั้วลบเนี่ยมันจะยาวใช่ไหมฮะนะครับ แล้วสายขั้วบวกมันจะสั้นติดแบตเลยนะนะครับ เนี่ยมันจะดึงมายากหน่อยนะครับ ทีเนี้ย หลักการของผมเนี่ยก็คือผมจะถอดขั้วลบก่อนนะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าขั้วลบเนี่ยสายมันยาวครับพอเราถอดขั้วลบมาปุ๊บเราเอาผ้าเนี่ยนะครับไปหุ้มที่ขั้วไว้อย่าให้มันโดนตัวถังนะนะครับจากนั้นเราค่อยไปถอดขั้วบวกนะครับอย่างของผมเนี่ยถ้าผมถอดบวกเลยเนี่ยนะครับบวกปุ๊บเนี่ยสายมันสั้นครับพอสายมันสั้นทีนี้ยังไงล่ะครับเราไม่สามารถเก็บหรือว่าหลบมันได้ง่ายกว่านะเวลาเราขยับแบตเนี่ยมันอาจจะไปโดนได้นะนะครับก็แนะนำว่าให้ถอดลบก่อนนะอันนี้คือผมถอดลบก่อนเพราะสาเหตุนี้นะครับผมนะครับผมก็จะถอดลบออกมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ พอถอดลบเสร็จนะ เท่ากับว่าเราเปิดวงจรแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะไม่มีไฟเนาะ เดี๋ยวผมเอาน็อตเข้าไปคาไว้ก่อนเดี๋ยวน็อตตัวเมียมันหลุดถอดเสร็จก็เอาน็อตตัวเมียไปคาไว้นิดนึงนะสองสามเกลียวก็พอนะครับพอเราถอดมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราจะเห็นขั้วลบนะครับ ของแบตเตอรี่มันออกมาแบบนี้นะเราก็เอาผ้านะครับผ้าอะไรก็ได้นะไปพันไว้นะครับไม่ให้มัน ไม่ให้มันไปโดนตัวถังแค่นั้นเองนะครับผมนะครับเนี่ยพันไว้แล้วเราก็ไปถอดขั้วบวกต่อนะครับนี่นะ ขั้วบวกนะครับเวลาถอดขั้วบวกเราก็ดันยางตรงนี้ขึ้นไปนะแล้วก็ไขเลยครับทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะนี่ครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ นะครับจนน็อตมันตัวผู้มันหลุดออกมานะ เนี่ยครับ พอน็อตตัวผู้หลุดมาปุ๊บอย่างนี้นะครับเราก็ดึงขั้วมันออกมาแบบนี้นะครับดึงขึ้นไว้ก่อนนะ นะครับแล้วก็ไขน็อตเข้าไปแล้วก็ดึงแบตออกมาเลยครับแบตมันจะเป็นแบบนี้เราดึงมาได้เลยครับ ดึงได้เลย นี่ ออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเอาแบตออกไปแล้วมันก็จะโล่งๆแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแบตที่เราถอดออกมากับแบตใหม่ที่เราจะใส่กันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เก่านะที่ผมถอดออกมามันจะมี สายเส้นนี้อยู่นะครับผมนะครับเวลาถอดมาก็เช็คให้ดีนะอย่าลืมหลงลืมทำหายนะครับสายเส้นนี้เพราะมันเอาไว้ดึงแบตเตอรี่ออกมานะเวลาที่เราเปลี่ยนแบตนะครับผมนะครับบางทีเราถอดอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยแล้วเราลืมใส่นะครับผมนะครับเส้นนี้ก็อย่าห้ามลืมนะนะครับทีนี้นะครับผมนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างแบตเก่ากับแบตใหม่นะนะครับแบตตัวนี้นะครับนี่มันจะเขียนไว้เลยนะ เก้าจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ซี ซี เอ นะอันนี้คือเป็นแบต ของ standard ที่เป็น ติดมากับรถนะครับผมนะครับจะใช้ตัวนี้อยู่นะอันใหม่เนี่ยก็คือซื้อเป็นสเปคเดียวกันนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยจะเขาจะเปลี่ยนเหมือนกับว่ามันขายมาหลายปีแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนในตัวสกรีนข้างหน้าใหม่นะนะครับเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผมนะครับ เวลาพี่ๆท่านไหนไปซื้อแล้วแบบเจอรุ่นนี้นะแล้วมาเจอรุ่นที่ผมซื้อนะมันก็คืออันเดียวกันนะ เนี่ยครับมันก็คือตัวเดียวกันนะครับเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหมอันนี้ข้างหลังนี่เหมือนกันเลยมันเป็นบริษัทเดียวกันนะครับผมนะครับนี่นะครับแต่ว่าอันนี้คือมันจะเป็นแพ็กเกจใหม่ นะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับแพ็กเกจใหม่อันนี้แพ็กเกจเก่านะครับผมนะครับก็ใช้งานเหมือนกันขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมเห็นความแตกต่างก็คือสเปคเนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่าหนึ่งร้อยสามสิบนะ ซี ซี เอ มันไม่ได้เขียนระบุในนี้นะครับผมนะครับแบตใหม่นะครับมันจะมาเป็นลักษณะแบบนี้จะมีเทปแดงปิดนะแล้วก็จะมีน็อตมาให้นะครับน็อตผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะปิดไว้กับตัวแบตเก่าไว้นะครับผมนะครับก็แกะออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น น็อตของเขานะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับ อายุการใช้งานนะที่ผมใช้นะจากอ่าตั้งแต่ก้อนแรกเลยนะ จนถึงก้อนนี้นะ อันนี้เป็นก้อนที่สามแล้วนะครับผมนะครับ อยู่ได้ประมาณประมาณสามปีนะ เพราะว่าก้อนเนี้ยนะครับ อ่าอายุประมาณสองปีกับสิบเดือนนะนะครับ ส่วนไอ้อีกก้อนหนึ่งอ่ะก้อนแรกที่มากับรถเลยอยู่ประมาณสามปีครึ่งนะครับผมนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ไม่เกินสามปีนะ ผมให้ค่าเฉลี่ยไว้ประมาณนั้นนะครับผมนะครับ แล้วก็อาการอาการเจ้าก้อนเนี่ยนะที่ก่อนผมจะเปลี่ยนแล้วผมถึงตัดสินใจเปลี่ยนเนี่ยอาการก็คือว่าอ่ามีวันนึงจะขับรถไปแล้วพอเปิดสวิตช์กุญแจออนเนี่ยไฟไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นสักอย่างเลยนะครับ คือแบบมันหมดเกลี้ยงเลยเอามิเตอร์ไปวัดที่ขั้วเนี่ยไม่มีไฟออกมาเลยนะ ผมก็เลยทำการประจุไฟเข้าไปใหม่ใช้เครื่องชาร์จนะชาร์จเข้าไปนะครับผมนะครับ
ก็ใช้ได้
แล้วก็ใช้ได้ปกตินะ มาวัดค่า ซี ซี เอ อะไรมันก็ยังมีเยอะอยู่แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงแล้วนะเพราะว่าไม่อยากไปตายกลางทางนะก็เลยตัดสินใจซื้อก้อนใหม่เปลี่ยนเพราะว่าดูจากอายุการใช้งานเฉลี่ยของเจ้าตัวก้อนเก่าเนี่ยนะครับมันก็ไล่ๆกันแล้วผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับก็เลยตัดสินใจซื้อแบตลูกใหม่มานะครับผมนะครับ นี่ครับ วิธีการใช้นะครับผมก็อ่าเราก็ถอดน็อตออกมานะ อันนี้คือเป็นชุดน็อตที่เขาให้มานะครับน็อตเขาให้มาเนี่ยของชุดนี้จะเป็นสเตนเลสมาเลยนะคือแบบอย่างดีเลยนะนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะแบบนี้นะครับ ใส่น็อตเข้าไปเนาะ รูนะครับรูมันจะมีด้านบน นะครับจะสังเกตได้ว่ารูแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีด้านบนกับด้านด้านข้างนะคือแบตเตอรี่ขั้วนะครับของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างของ Forza ผมเนี่ยขั้วมันจะอยู่ด้านบนนะให้เราไขแบบนี้นะครับด้านบนนะส่วนรถพี่ๆท่านไหนรุ่นอื่นนะที่มันเป็นขั้วด้านข้างตรงนี้นะนะครับก็ให้เราใส่น็อตแบบด้านข้างแบบนี้นะอย่างเงี้ยเข้าไปนะเนี่ยครับ แล้วมันก็สามารถใส่น็อตข้างๆได้คือมันจะใส่ได้สองท่าครับด้านข้างแบบนี้นะครับอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับกับด้านบนแบบนี้นะครับก็เลือกดูให้ตรงกับรถรุ่นตัวเองที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะนะครับผมเดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะครับเพราะผมต้องการจะเปลี่ยนให้มันอยู่ข้างบนนะ อ่ะนี่นะครับแต่ของผมเนี่ยนะครับแบต รถรุ่นผมเนี่ยที่ใช้ก็คือมันอยู่ท่าบนนะผมก็จะน็อตใส่ไว้อย่างนี้นะจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีบ่ารองเห็นไหม เนี่ยแค่นี้นะครับแล้วเราก็ตั้งอยู่ท่านี้เลยนะแล้วก็เอาเจ้าตัวสายคล้องนะห้ามลืมเด็ดขาดนะครับสายคล้องเนี่ยก็ให้สวมไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาที่เราจะดึงแบตออกมาเนี่ยมันดึงง่ายนะครับนี่นะอย่างนี้นะครับตั้งไว้ท่านี้นะครับแล้วเราก็ไปใส่ที่ตัวรถนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็เราก็พร้อมที่จะใส่แบตกลับไปที่เดิมแล้วนะครับนี่ก็เป็นแบตใหม่นะนะครับเราก็ต้องหมุนนะครับให้ขั้วบวกนะมันมาอยู่ด้านขวามือนะครับตามสีแดงอันนี้นะนี่ครับเพราะว่าสีแดงอันนี้อยู่ขวามือนะบวกก็ต้องอยู่ขวานะครับผมน็อตให้เราไขเข้าไปกินสักสองสามเกลียวพอนะครับนี่นะไขอยู่แบบนี้ก่อนนะแล้วก็สไลด์แบตนะครับเข้าไปเลยนะครับ นี่นะ เข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะปลื้ดนะครับแล้วก็อ่าถ้ามันติดนะครับเราดึงสายแบต ขั้วบวกนี่ขึ้นนิดนึงนะแล้วเราก็สไลด์เข้าไปนะครับผมนะครับครับตอนใส่นะครับก็เหมือนเดิมครับให้เราใส่สายบวกไปก่อนนะครับเพราะสายบวกเนี่ยมันชิดนะครับเดี๋ยวมันจะไป spark กันเยอะนะนะครับ นะครับจริงๆใส่สายไหนก่อนหลังก็ได้นะมันไม่มีผลอะไรหรอกครับผมแค่อย่าให้มัน spark ก็พอนะครับผมนะครับ เราก็หมุนนี้ขึ้นมานะเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาที่เราขณะที่เราหมุนเนี่ยไอสายตรงนี้นะมันไม่มีอะไรหุ้มแล้วมันสั้นนะเนี่ยมันโอกาสที่มันจะไปแตะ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 นะครับมันก็จะเยอะนะ ถ้าเราไปใส่สายลบก่อนเวลามันแตะมันก็จะมีไฟแลบออกมานะครับผมนะครับ นะครับผมจะใส่แบบนี้เนาะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับร้อยน็อตเข้าไปในรูนะ แล้วก็ไขเข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับ อาจจะต้องใช้ไขควงช่วยนิดนึงนะ ใช้ไขควงตัวเดียวพอนะครับ เนี่ยนะมันจะใส่ยากหน่อยไอตัวขั้วบวกเนี่ยเพราะว่ามันสายมันสั้นนะครับ นะครับ นะครับเข้าแล้วนะครับ นะครับ แล้วเราก็พยายามไขให้มันตึงนะครับผม นะครับ ทีนี้ก็เวลากดก็กดให้แน่นเลยนะไม่ต้องแบบแน่นจนน็อตขาดนะครับ นะครับแล้วก็เอายางนะสอดเข้าไปนะที่เดิมนะเนี่ยครับติดเข้าไปให้มันหุ้ม ให้มันหุ้มตัวขั้วเลยนะที่เราขันนะนะครับหุ้มไปแบบนี้เลยนะนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปปลด นี่ครับเอาผ้าออกที่เราหุ้มไว้เนาะแล้วเราก็ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับ จะสังเกตได้ว่าขั้วลบเนี่ยมันจะใส่ง่ายกว่าเยอะเลยนะเพราะว่า สายมันยาวนะครับนะครับแล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ขันเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะมันไม่ช็อตนะครับมันแค่สิบสองโวลต์เองนะครับ เนี่ยแล้วก็มือดันตัวแป้น เหล็กไว้แล้วเราก็ไขน็อตได้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะ แค่นี้นะครับ ตัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับสายดึงเนาะนี่ตรงนี้แล้วเราก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับขั้วแบตนี่ต้องแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไฟมันจะได้เดินดีนะ <coughs> ประมาณนี้นะครับโอเคนี่ก็แน่นเรียบร้อยแล้วครับแล้ว จากนั้นก็เอาฝามาปิดกลับไปเหมือนเดิมครับแค่นี้ครับนี่ นะครับ นะครับปิดแล้วก็ให้มันรูมันตรงนะขยับให้รูมันตรงนะครับแล้วก็เอาน็อตไขเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ไขก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เอาแค่แบบให้มันตึงมืออยู่พอนะครับ อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับผมนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาลองเทสให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าเปิดได้แล้วปกติเห็นไหมนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแบตก็อยู่ที่ สิบสองจุดสอง โวลต์นะนี่ครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบตเก่านะที่ออกมาข้างนอกนี้นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไม่ได้ยากแล้วก็ใช้ไขควงแค่อันเดียวเองนะครับผมนะครับก็ลงไว้ให้ชมเป็นวิธีแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะซื้อแบตมาเปลี่ยนเองนะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น อื่นนะมันก็เปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับผมหลักการคล้ายๆกันก็ให้เราสังเกตที่หน้างานนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็เลือกให้ตรงรุ่นแค่นั้นเองนะครับผมหรือว่าจะเลือกมากกว่าก็ได้นะแต่ขอให้มันใส่ลงไปในช่องแบตเราได้แค่นั้นเองนะครับก็วัดให้ดีก่อนนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนไซส์มันนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่ อยากได้เป็นแบต รุ่นเดิมแบบนี้นะสำหรับรถ Forza นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้ Forza เหมือนผมอยู่นะหรือว่าเป็น ADV อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะใช้แบตเบอร์เดียวกันนะเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมนะครับก็ครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว